ได้ครับ งั้นถ้าอยากโหลดไฟล์ใหญ่ๆพวกคลิปเพลงหนังแบบว่าโหลดพร้อมๆกันแล้วไม่สะดุดล่ะโหลด
อยากมีอินเทอร์เน็ตแบบว่าเข้าเว็บโน้นออกเว็บนี้ไม่ว่าเว็บไหนในโลกก็เร็วไปทุกเว็บและยังเปิดเล่น Facebook Twitter อยากเม้นอยากโพสต์หรือว่าอยากแชทแบบเห็นหน้าเพื่อนหลายๆคนเนี่ยเอาแบบทำทุกอย่างพร้อมๆกันเป็นไปได้ปะ
เป็นไปได้ครับ งั้นถ้าอยากโหลดไฟล์ใหญ่ๆพวกคลิปเพลงเอาแบบไม่กระตุกคมชัดสุดๆเป็นไปได้บ้าง เป็นไปได้ทุกอย่างบนโลกออนไลน์เลยครับ
เป็นไปได้ไหมอยากมีอินเทอร์เน็ตแบบว่าเข้าเว็บโน้นออกเว็บนี้ไม่ว่าเว็บไหนในโลกก็เร็วไปทุกเว็บและยังเปิดเล่น Facebook Twitter อยากเม้นอยากโพสต์หรือว่าอยากแชทแบบเห็นหน้าเพื่อนหลายๆคนเนี่ยเอาแบบทำทุกอย่างพร้อมๆกันเป็นไปได้ปะ
เป็นไปได้ครับ งั้นถ้าอยากโหลดไฟล์ใหญ่ๆพวกคลิปเพลง
เข้าเว็บโน้นออกเว็บนี้ไม่ว่าเว็บไหนในโลกก็เร็วไปทุกเว็บและยังเปิดเล่น Facebook Twitter อยากเม้นอยากโพสต์หรือว่าอยากแชทแบบเห็นหน้าเพื่อนหลายๆคนน่ะเอาแบบทำทุกอย่างพร้อมๆกันเป็นไปได้ปะ
สะดุดละโหลดไปแล้วมาดูถ่ายทอดสดออนไลน์แบบ HD ไปด้วยเอาแบบไม่กระตุกคมชัดสุดๆเป็นไปได้บ้าง เป็นไปได้ทุกอย่างบนโลกออนไลน์แหละครับ
เป็นไปได้ไหมอยาก
ว่าโหลดพร้อมๆกันแล้วไม่สะดุดละโหลดไปแล้วก็ดูถ่ายทอดสดออนไลน์แบบ HD ไปด้วยเอาแบบไม่กระตุกคมชัดสุดๆเป็นไปได้บ้าง เป็นไปได้ทุกอย่างบนโลกออนไลน์แหละครับ
เป็นไปได้ไหมอยากมีอินเทอร์เน็ตแบบว่าเข้าเว็บโน้นออกเว็บนี้ไม่ว่าเว็บไหนในโลกก็เร็วไปทุกเว็บและยังเปิดเล่น
ใหญ่ๆพวกคลิปเพลงหนังแบบว่าโหลดพร้อมๆกันแล้วไม่สะดุดละโหลดไปแล้วก็ดูถ่ายทอดสดออนไลน์แบบ HD ไปด้วยเอาแบบไม่กระตุกคมชัดสุดๆเป็นไปได้บ้าง เป็นไปได้ทุกอย่างบนโลกออนไลน์แหละครับ
เป็นไปได้ไหมอยากมีอินเทอร์เน็ตแบบว่าเข้าเว็บโน้นออกเว็บนี้ไม่ว่าเว็บไหนในโลกก็เร็วไปทุกเว็บและยังเปิดเล่น Facebook Twitter อยากเม้นอยากโพสต์หรือว่าอยากแชทแบบเห็นหน้าเพื่อนหลายๆคน
อย่างบนโลกออนไลน์แหละครับ
เป็นไปได้ไหมอยากมีอินเทอร์เน็ตแบบว่าเข้าเว็บ
จะม็อบจะม็อบพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ หันหน้ามาหาพี่หน่อยค่ะรูปหล่อคนสวยทั้งหลายพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย7 เมตร 7 เมตร 7 เมตร ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย7 เมตร 7 เมตร 7 เมตร ร่วมขบวนเลยมาแฟนคลับร่วมขบวนโอเคเดินเลยค่ะมาแถวสองนะระวังรถโอ้ดูเลยด้วย
ที่อยากจะ ในขบวนของเรานี้เรา จากบ้าน AF หรือ3 ท่านนะคะ AF 3 ท่านค่ะ
คุณนุกนิกนะคะคุณโบรวมไปถึงกับคุณโด่งด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเป็นแฟนคลับของศิลปินทั้งสามท่านนี้นะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะให้มาเดินคู่กับเราเป็นขบวนการประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆจากทรูออน 7 เมกด้วยกันในราคานะคะในราคาที่
ลูกนี้จ๋า เข้าบูธเลยเข้าบูธเข้าบูธ
999 บาทเท่านั้นค่ะ
โดนเข้าบูธโอเค ป้ายอยู่ด้านนี้ค่ะป้ายมานี่ป้ายเร็วๆ หน้าบูธหน้าบูธ ป้าย เร็วๆลูกให้ไวให้ไวเดินมาด้านหลังป้ายอยู่ข้างอยู่หลังศิลปินป้ายอยู่หลังศิลปิน
เอาเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่บอกว่าวันนี้นะคะสนใจกับ Ultra High Speed Internet จากทรูออนไลน์วันนี้นะคะเริ่มต้นความเร็วความแรงอยู่ที่ 7 เมกค่ะ 7 เมกนะคะราคาค่าบริการรายเดือนนะคะอยู่ที่เพียงแค่ 599 บาทเท่านั้นเป็นราคาเดิมไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดด้วยนะคะและที่สำคัญกับกิจกรรมดีแบบนี้นะคะเป็นขบวนประชาสัมพันธ์นะคะคุณดองคุณนุกนิกและคุณโบด้วยนะคะ แฟนคลับตามมาตั้งแต่เดอะมอลล์เลยนะคะวันนี้ต้องเรียกว่าเหนียวแน่นจริงๆนะคะสำหรับท่านใดนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งกับความเร็วความแรงของทรูออนไลน์นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 7 เมกราคาเท่าเดิมเลย 599 บาทจ้า
พร้อมไหมคะ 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 ชวนเลยชวนเลยชวนเลย
7 เมก 7 เมก 7 เมก
7 เมก 7 เมก 7 เมก
ทรูออนไลน์ทรูออนไลน์ทรูออนไลน์
ชวนเลยชวนเลยชวนเลย
7 เมก 7 เมก 7 เมก
7 เมก 7 เมก 7 เมก
ทรูออนไลน์ทรูออนไลน์ทรูออนไลน์
โอเคค่ะเชิญผู้บริหารถ่ายรูปเลยนะคะข้างๆเสร็จแล้ว พี่ขา ถ่ายรูปค่ะคุณเปรี้ยวคุณกายพี่เจริญทีมงานทรูออนไลน์ทั้งหมดนะคะมาค่ะ ถ่ายรูป
ใครวะเหยียบเบนหรือเหยียบพี่เก่ง
เดี๋ยวไปมานี่ไปข้างหน้าหน่อยไปครู กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะเย่นะ7 เมก 1 2 3เย่ โอเค อีกครั้งหนึ่ง 1 2 3เย่
ตายแล้วร้อนแดดเดี๋ยวกลับไปดำเพื่อนก็บอกว่ากลับไปพี่ไปเที่ยวทะเลแล้วเดี๋ยว คราวแล้วไปก็ถามว่าเราไปไหนกันมาว่าดาว
ใครเพิ่มเติมไหมคะ มีใครอีกไหมเอ่ยหมดยางหมดยางหมดยาง โอ้โหจับมือด้วยยังไงเขาพบเลยต้องจับมือ หมดหรือยังคะน้องหมดหรือยัง หมดหรือยังคะโอเคนะเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค กลับมากลับเดี๋ยวนี้นะ ดูอะไรดูอะไรดูอะไร เด็ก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 โอเคกลับเลยเรียบร้อยแล้วปอต่อโอเคมาก